ประวัติศาสตร์ของเมืองพัทยา ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ในช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ เจ้าพระยาตากสินเจ้าเมืองตาก เมื่อครั้งพระนครศรีอยุธยาถูกพม่าล้อม ใกล้เสียกรุงครั้งที่สองนั้น ทรงนำกำลังพลประมาณ ห้าร้อย นาย ตีแหวกวงล้อมของพม่า เพื่อมาตั้งหลัก โดยทรงเดินทางมาแวะพักในบริเวณอันเป็นที่ตั้งของเมืองพัทยาในปัจจุบัน ประวัติเมืองพัทยา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ได้มีการบุกเบิกพัฒนาที่ดินของเมืองพัทยา โดยมีบุคคลสำคัญคือ คุณปริญญา ชวลิตธำรง ได้เริ่มมาบุกเบิกซื้อพื้นที่ในการพัฒนาเมืองพัทยา และได้มีการนำเสนอและขอร้องนายอำเภอให้เปลี่ยนภาษาเขียน เพราะเห็นว่าการเขียนแบบเดิมนั้นไม่ทันสมัยและโบราณ โดยเปลี่ยนจากพัทยา ให้นำธอธงออก มาเป็นคำว่าพัทยาที่มีชื่อเสียงในปัจจุบันนั่นเอง ความเจริญรุดหน้าสู่เขตปกครองพิเศษ ภายหลังจากเมืองพัทยาเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ทั้งในเรื่องของโครงสร้างของเมือง อัตราการเพิ่มของประชากร การเคลื่อนย้ายถิ่นฐานของแรงงาน จำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น และองค์ประกอบในด้านอื่นๆ ส่งผลให้การปกครองในรูปแบบสุขาภิบาลไม่สามารถบริหารงาน และแก้ปัญหาของเมืองได้ทันท่วงที ประกอบกับรัฐบาลในขณะนั้น ได้เล็งเห็นความสำคัญของเมืองพัทยา ตลอดจนเล็งเห็นถึงความสำคัญด้านกิจการการส่งเสริมการท่องเที่ยว ได้เสนอให้การปกครองรูปแบบพิเศษมาใช้ที่เมืองพัทยาเพื่อแก้ปัญหา และเพื่อสร้างอนาคตที่สดใสมั่นคงให้แก่เมืองพัทยาสืบไป เหตุผลในคำสั่งกระทรวงมหาดไทยที่ เจ็ดสามหกทับสองห้าหนึ่งเก้า ลงวันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ระบุว่าเมืองพัทยานอกจากมีความเจริญในด้านวัตถุแล้ว อัตราการถ่ายเทของประชากรในเมืองพัทยาก็อยู่ในระดับสูง ไม่แน่นอนเหมือนกับท้องถิ่นทั่วไป และพัทยาก็มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศเป็นอย่างมาก จากศักยภาพของเมืองพัทยาที่มีความพร้อมในด้านต่างๆ พัทยาจึงเป็นเมืองที่ได้รับการจับตามอง และให้ความสำคัญในการพิจารณาเป็นกรณีพิเศษ การปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษของเมืองพัทยา การปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษของเมืองพัทยา มีความแตกต่างไปจากรูปแบบการปกครองท้องถิ่นอื่น ๆ ที่ใช้กันอยู่ในประเทศไทย มีลักษณะคล้ายกับรูปแบบการปกครองของเทศบาล รูปแบบสภา และรูปแบบผู้จัดการ Council and Manager Form หรือผู้จัดการเทศบาล City Manager แบบเดียวกับของสหรัฐอเมริกา หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งได้ว่าเป็นการนำเอาระบบบริหารรูปแบบผู้จัดการมาใช้บริหารเมืองพัทยานั่นเอง นับเป็นแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย การที่ได้ทดลองเอารูปแบบผู้จัดการมาใช้กับเมืองพัทยา ตระหนักได้ว่าเป็นท้องถิ่นที่อยู่ในเขตศูนย์กลางแห่งการท่องเที่ยว เขตอุตสาหกรรม และเขตท่าเรือน้ำลึก มีความเจริญและมีลักษณะพิเศษแตกต่างจากท้องถิ่นอื่น ๆ แผนผังโครงสร้างของเมืองพัทยา แบ่งออกเป็นสองอย่างคือ สภาเมืองพัทยา สมาชิกสภาเมืองพัทยา ยี่สิบสี่ คน ประธานสภาเมืองพัทยา รองประธานเมืองพัทยา สองคน ปลัดเมืองพัทยา และ สอง นายกเมืองพัทยา ที่ปรึกษานายกเมืองพัทยาไม่เกิน ห้า คน เลขานุการนายกเมืองพัทยา และรองนายกเมืองพัทยาไม่เกิน สี่ คน โครงสร้างผู้บริหารเมืองพัทยา หนึ่ง นายกเมืองพัทยา นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ รองนายกเมืองพัทยาคนที่หนึ่ง นายพุทธิศักดิ์ เริ่มกิจการ รองนายกเมืองพัทยาคนที่สอง นายมาโนช หนองใหญ่ รองนายกเมืองพัทยาคนที่สาม นางสาวทิติพันธ์ เพชรตระกูล รองนายกเมืองพัทยาคนที่สี่ นายกฤษณะ บุญสวัสดิ์ โครงสร้างบริหารสภาเมืองพัทยา หนึ่ง ประธานสภาเมืองพัทยา นายบรรลือ กุลวณิช สอง รองประธานสภาเมืองพัทยา นายไพวรรณ อารมณ์ชื่น และรองประธานสภาเมืองพัทยาคนที่สอง นายบรรจง บัณฑูรประยุกต์ ปลัดเมืองพัทยา คือ นายเกียรติศักดิ์ ศรีวงศ์ชัย รองปลัดเมืองพัทยารักษาการแทนปลัดเมืองพัทยา จบการนำเสนอ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอบคุณครับ